สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำเช้าวันที่ สิบหก เดือนกันยายนครับทุกท่าน ราคาทองคำนั้นยังคงอยู่ในทิศทางฝั่งขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งตามภาพที่นักลงทุนเห็นกันอยู่ในขณะนี้เลย โดยสาเหตุหลักๆนั้นถ้าเกิดว่าเราคุยกันในเรื่องของตัวข่าวสาร ก็ต้องบอกว่ามันมีประเด็นที่กำลังถกเถียงกันในตลาดในตอนนี้ว่าเฟดนั้นจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดี เมื่อเราเข้ามาดูข้อมูลล่าสุดจากทาง Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group นะครับ คุณผู้ชมก็จะพบเจอว่า อ้าว เกมพลิกนักทุนครับ เปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นนะฮะที่จะลดดอกเบี้ยเยอะๆเลยอย่าง ศูนย์จุดห้า เนี่ย มันกลับมีความเป็นไปได้มากกว่าซะแล้วครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนี่ คนก็คิดว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ศูนย์จุดห้า คงจะไม่น่าใช่หรอกครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับนักทุนครับ ดังนั้นนี่คือสาเหตุหลักที่หนุนให้กับราคาทองคำและก็ดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ถามกันต่อว่าเอาโหคุณครับอย่างนี้จบแล้วแสดงว่าทองเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสที่จะหลุด สองพันห้าร้อย อีกแล้วใช่ไหมพี่จบแล้วสิ้นแล้วชีวิตนี้ไม่ครับ ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเวลาเราเห็นเปอร์เซ็นต์ความคาดหวังการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันมาตกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับจะสนับสนุนให้กับขาบายใช่ไหมครับนักลงทุนครับถูกมันสนับสนุนตอนนี้แหละแต่ถ้าการประกาศดอกเบี้ยจริงๆเขาไม่ได้ลด ศูนย์จุดสองห้า ล่ะเขากลับลดแค่ ศูนย์จุดสองห้า มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า miss market expectation ก็คือผิดจากที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ทองคำและดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยคุณจะโดนเทอย่างหนักเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ หนึ่งพัน ถึง สามพัน จุดเนี่ยรอวัดผลได้เลย ซึ่งรอเอ่อลองวัดระยะนะครับในสมมติว่าวันนี้เป็นคืนวันพฤหัสบดีตอนตีหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าราคาอยู่ในแถวประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบ การลงเนี่ยสามารถลงได้เลยนะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ต้นๆ สองพันห้าร้อยหกสิบ แถวๆตรงนี้นี่มีโอกาสที่จะลงถึงได้เลย แต่เดี๋ยว เราจะต้องมาดูราคากันอีกครั้งหนึ่งว่าตอนตีหนึ่งวันพฤหัสบดีนั้นราคาทองอยู่ถึงตรงไหน นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะมันยังไม่ถึงวันใกล้ประกาศกันจริงๆ แต่แค่จะบอกกันนักลงทุนว่าตลาดที่คาดหวังอะไรเอาไว้ ถ้าเขาผิดคาดขึ้นมาเนี่ยมันเทหนักได้นะครับนักลงทุนนะ อย่างพี่อาร์มถามมาทองจะไม่ลงแล้วใช่ไหมครับ ถ้า การประกาศนโยบายถ้าเขาดันลดดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยทองสามารถลงได้นะครับ เพราะอะไรครับ ตอนนี้ความคาดหวังมันไปตกอยู่ทางฝั่งการลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นขาเซลล์ถ้าถามว่าพี่ควรจะทำอย่างไรดีเนี่ย อันดับแรกเลยตอนนี้ที่เรารู้กันดีก็คือนักลงทุนจะต้องถือสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงการประชุมนโยบายการเงินของเฟดครับทุกท่าน ซึ่งผมก็ไม่แน่นอนเหมือน เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแต่ละคนมีเงินทุนเท่าไหร่ ถือสู้ไหวไหม หลักสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่เงินทุนของเราเป็นหลักนะนักลงทุนครับไม่ใช่ว่าเราไปได้ยินบางคนเขาบอกว่ามันมีแนวโน้มจะลงอยู่นะเราจะถือสู้ไปเรื่อยเราจะเติมเงินไปเรื่อยๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในตลาดเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนครับไม่มีใครที่จะรู้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมต้องบอกไว้ก่อนเลยดังนั้นไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวขา sell ค่อยเน้นอีกครั้งหนึ่งกลับมาที่ขา buy ก่อน ขา buy ได้กำไรมาตั้งแต่ด้านล่างสามารถถือต่อได้ไหมต้องดูก่อนว่าถ้าเรามีออเดอร์ไม้ buy ต่ำมากๆเลยคำตอบเนี่ยสามารถถือได้เลยครับนักลงทุนเพราะอะไรครับวันนี้ทองคำเนี่ยเราจะมีจุดบังคับโครงสร้างเทรนอยู่ที่สองห้าหกสี่กับสองห้าสี่เจ็ดถามว่าสองตัวนี้นั้นสำคัญอย่างไรสำคัญอย่างมากตรงที่ว่าถ้าราคาทองคำในวันนี้ไม่สามารถลงมาแตะโซนสีน้ำเงินด้านล่างได้เลยนะครับขอให้ทั้งขา buy ขา sell ทุกคนในไลฟ์ของเราประมาณหกร้อยห้าสิบท่านรู้ได้เลยว่าเดี๋ยวกลไกโครงสร้างของราคาทองหน้า buy เขาจะบีบทองคำให้ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งครับโดยเป้าในการขึ้นนั้นจะตกอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สองหกศูนย์สี่ และ สองหกหนึ่งเก้า ตามลำดับอุ้ยแล้วมันจะขึ้นจริงเหรอคะคุณมันอาจจะไม่ขึ้นในวันนี้ก็ได้ครับแต่อย่างที่ผมบอกนะผมพูดดักไว้เลยว่าไม่ว่าจะวันไหนเวลาไหนก็ตามแต่แต่ถ้าทองลงมาถึงโซนน้ำเงินล่างไม่ได้ พี่ๆนักทุนเตรียมตัวได้เลยครับขา buy run กำไรต่อมันมาแน่ตัวเลขสามตัวด้านบนนี้ส่วนขา sell ต้องเตรียมตัวรับมือด้วยนะครับทำไมทำไมถ้าลงมาถึงน้ำเงินข้างล่างไม่ได้แล้วมันถึงจะต้องขึ้นข้างบนคะมันเป็นกลไกของโครงสร้างเทรนขา buy ครับซึ่ง ตามเนื้อหาพื้นฐานทางหลักของเทคนิคเลยนักจุนครับทุกคนเขารู้กันดีอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเขาจะเปิดใจยอมรับกับความจริงได้หรือไม่ซึ่งสิ่งที่ผมได้พูดไปนั้นไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับมันคือกลไก ของราคาครับนักทุน ทีนี้ถามต่อว่า โอ้โหแต่ว่าถ้าจะต้องรอให้มันย่อลงมาโซนน้ำเงินขนาดนั้นเลยเนี่ยกำไรพี่คงจะหายไปเยอะเลยคุณครับมีหลักในการดูอย่างอื่นไหมมีครับนั่นทุกจะเห็นว่าผมได้ให้ตัวเลข สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกแปด เอาไว้ตรงกลางถามว่าตัวนี้ได้มีความสำคัญอย่างไรต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าตัวเลขดังกล่าวนี้มีความสำคัญอย่างมากนะนักทุนนะตรงที่ว่าถ้าราคาทองคำนะฮะ ยังไม่สามารถย่อตัวลงหลุด สองห้าเจ็ดเจ็ด ได้เลยเอาแค่ สองห้าเจ็ดเจ็ด ก่อนนะซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองห้าแปดหนึ่ง ถ้ายังยืนเหนือได้มันก็จะเป็นการสะท้อนบอกกับเรานะครับว่าตอนนี้พละกำลังการบายในช่วงเช้าวันจันทร์ของผมนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างมาก ผมยังสามารถที่จะไปต่อได้ครับวัดกันแค่นี้เลยอย่างนักทุนตอนนี้กำลังคอมเมนต์ถามมาถามมานะครับว่ามันจะไม่ย่อหน่อยเหรอคะคุณคะในใจผมอยากจะตอบช่วยขา sell อยู่แล้วนะครับว่าโอ้ยเดี๋ยวมันก็ย่อนะทุนมันขึ้นมาสูงแล้วแต่ต้องคุยกันด้วยหลักเหตุและผลและความเป็นกลางครับว่าถ้าผมยังยืนเหนือสองห้าเจ็ดเจ็ดได้ มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าขา buy เขายังไม่ยอมปล่อยวางออเดอร์นะ และเขาก็ยังไม่ยอมออกจากตลาดด้วยดังนั้นทองโอกาสที่จะกลับขึ้นระยะสั้นคือ high เดิม high เดิมนี่ประมาณ สองห้า แปดห้าจุดเก้าเจ็ด มันยังมีความเป็นไปได้อยู่ครับ ขา buy ในช่วงเช้าจะเริ่มคลายกำลัง ขออนุญาตลาไปพักเที่ยงไปทานข้าวก่อนนะก็ต่อเมื่อทองย่อตัวจนต่ำกว่า สองห้าเจ็ดเจ็ด คำว่าต่ำกว่านั้นไม่ใช่แค่ย่อลงมาแล้วทะลุนะครับไม่เอาแบบนั้นนะเพราะเผื่อบางทีมันทิ้งไส้ย้อนกลับได้มันจะต้องเป็นการปิดตัวใน time frame หนึ่งชั่วโมงขึ้นไป ต่ำกว่าราคา สองห้าเจ็ดเจ็ด ให้ได้ถ้าเป็นแบบนั้นขา buy เขาก็จะเริ่มมองซ้ายมองขวาเริ่มคุยกันแล้วครับว่าเออแสดงว่าขา buy บางส่วนเนี่ยเขาเริ่มมีการ taking profit หรือว่าปิดทำกำไรกันไปบ้างแล้วล่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวเราก็ทยอยปิดกันบ้างแล้วกันหลังจากนั้นครับทองมันถึงจะเริ่มย่อตัวกลับลงมาได้แต่ถ้าเป็นกรณีดังกล่าวแบบนี้นะครับ นักลงทุนอย่าเพิ่งไป sell สวนถ้าจะดีที่สุดครับการ sell สวนนั้นอาจจะได้ราคาที่สวยสดงดงามเลยล่ะแต่เราจะเอาราคาสวยไปทำไมในเมื่อมันไม่มีความปลอดภัยครับ อันนี้ฝากกันนักลงทุนไว้ก่อนนะดังนั้นขา buy ที่ได้กำไรถือต่อได้ส่วนบางคนบอกว่าผมไม่มีของเอายังไงดีครับมีให้เลือกสองอย่างอย่างแรกถ้านักลงทุนใจร้อนก็ buy ตรงนี้ครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งผมแจ้งตรงนี้เลยนะทุกคนนะว่าผมไม่ buy ด้วยนะครับเอา <laughs> นะครับแล้วมาบอกว่าให้ buy แล้วไม่ buy ด้วยคือยังไงไม่ครับเราหมายถึงคนใจร้อนบางคนเขาก็ buy กันอย่างต่อเนื่อง buy กันเพลินเลยก็เลยอยากจะได้จุดใจร้อนก็มีให้แล้วครับ สองห้าเจ็ดเจ็ดจุดหกแปด แล้วก็ เอส แอล เนี่ยต่ำกว่า low นี้สักนิดหนึ่งก็ได้ครับประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าโดนลากก็ประมาณ สองพัน จุดรับได้ไหมถ้ารับได้ก็เทรดได้เลยแต่ถ้าอยากจะได้ความปลอดภัยนะซึ่งชนิดที่ว่าถ้าลงมาเนี่ยผมรับแน่ๆคือโซนน้ำเงินด้านล่างครับ สองห้าหกสี่ถึงสี่เจ็ด ถ้าทองสามารถย่อลงมาถึงขนาดนี้ประมาณ สองพัน จุดถึง สามพัน จุดได้ผมแจ้งกับนักลงทุนในไลฟ์เลยนะว่าผมจะเข้า buy ด้วยโอเคนะครับนี่คือการสรุปประเด็นขา buy อย่างชัดเจนทีนี้มาคุยกันที่ขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณคะทองเนี่ยมันจะไม่ย่อเลยใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้พี่ติด sell เยอะมากอ่ะไหนใครติด sell ราคาไหนนักลงทุนครับพิมพ์กันเข้ามาเลยครับทุกท่านผมอยากจะดูว่านักลงทุนจะติดราคาไหนแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะติดราคาไหนก็ตามแต่ มันก็จะมีหลักการดูง่ายๆแค่นี้เองหนึ่ง ถ้าทองคำหน้า buy จะคลายกำลังก็อย่างที่ผมได้แจ้งไว้ขอราคาทองนั้นปิดตัวต่ำกว่า สองห้าเจ็ดเจ็ด ให้ได้ก่อนสักนิดนึงเดี๋ยวกำลัง sell มันจะเริ่มมานะครับแล้วพี่ควรจะทำยังไงดีครับคุณถ้ามันไม่ย่อเลยตอนนี้นักลงทุนจะต้อง ถามกับตัวเองแล้วว่าการที่เราติดลบไม้ sell อยู่นั้นถ้าทองสามารถขึ้นได้อีกจากราคานี้เลยนะครับนะโดนลากขึ้นไปอีกสักนิดนึงสถานเบาเนี่ยคือประมาณเก้าร้อยกว่าจุดเราจะติดลบเพิ่มเท่าไหร่แล้วพอร์ตของเราน่าจะทนไหวหรือไม่ถ้าสถานหนักเลยเนี่ยนะครับก็นู่นแหละครับประมาณ สองพันสามร้อย จุดหรือว่า สี่พัน จุดด้านบน คำนวณเผื่อ บางท่านที่ติดลบหน้า sell อยู่นะครับเขาจะถามว่าโอ้ยพี่ว่ามันไม่ขนาดนั้นละมั้งครับคุณครับใครจะไปรู้ครับขนาดก่อนหน้านี้ทองมันอยู่แค่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าเขายังลากเราขึ้นมาอีกครับประมาณเกือบเกือบ หกพัน จุดเลยนั่นจุดครับดังนั้นตลาดทองคำเดี๋ยวมันไม่มีอะไรที่แน่นอนแต่เราสามารถที่จะทำสิ่งที่ไม่แน่นอน ให้มันไม่เกิดความเสี่ยง กับเรา เราจะต้องทำการประเมินไว้ก่อนเลยครับว่าถ้าเรากำลังจะเจอความเสี่ยงตรงนี้เราจะต้องโดนเท่าไหร่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะทุกคนต้องทำจริงๆนะคนที่ติดลบแล้วคิดอยากจะสู้ถ้านักลงทุนไม่คำนวณไว้ก่อนเนี่ยมันคือการสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นแล้วมันจะลำบากนะครับเวลาที่เราจะสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะดังนั้นคำนวณเผื่อให้ผมหน่อยครับถ้า เอ็ม เอ็ม ดีๆมากๆเลยอยากจะสู้สุดใจเลยเนี่ย เอ็ม เอ็ม เผื่อไปก่อนประมาณ สี่พัน จุดครับว่าถ้าเราโดนอีก สี่พัน จุดเราจะติดลบเท่าไหร่แล้วถ้าตัวเลขติดลบนั้นเป็นตัวเลขที่นักลงทุนสามารถรับได้นั่นก็แปลว่าอ่ะโอเคเราสามารถเทรดได้เราสามารถถือต่อหน้า sell ในการลุ้นได้ในการวัดดวงได้เพื่อมันขึ้นไปถึงสักจุดจุดใดมันอาจจะย่อกลับลงมาให้กับเราได้บ้างนี่คือสิ่งที่คนที่ติดลบต้องทำอยู่นะรวมถึงนักลงทุนที่พิมพ์กันมาด้วยว่าติดลบอยู่ประมาณเท่าไหร่ มันไม่ใช่สำคัญว่าเราจะไปรอลุ้นในการออกไม้ sell แก้ตามจุดต่างๆสำคัญมันอยู่ที่เรารับกับตัวเลขขาดทุนได้มากน้อยแค่ไหนนะทุกคนนะเราอย่าโฟกัสผิดจุดนะครับหลายๆคนที่บาดเจ็บหนักเพราะอะไรเพราะเขามองว่าเงินทุนฉันเนี่ยมันยังเหลืออยู่แล้วก็อีกนิดนึงมันก็จะเข้าสู่แนวต้านสำคัญแล้วแต่พอไปถึงจริงๆ พอเวลาเราโดนตัดขาดทุนจริงๆนะครับมันเสียใจนะมันเสียความรู้สึกนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่เคยอยากจะให้ตัวเลขดังกล่าวมันเกิดขึ้นจริงๆเลยล่ะ ดังนั้นเตรียมใจเอาไว้ก่อนนะครับอยากจะสู้กับอะไรก็ตามแต่ต้องสู้กับศัตรูที่มองเห็นถ้ามองไม่เห็นมันสู้ยาก ถามต่อว่าอ่าแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่มีของแล้วคุณครับอยากจะ sell sell ตรงไหนดีครับเอ่อเป้าในการ sell นะครับถ้าเท่าที่ผมมองนะว่ามีโอกาสที่จะชะลอกำลังกราฟได้ก็จะเป็นสามตัวเลขด้านบนครับสองห้าเก้าหนึ่ง สองหกศูนย์สี่และก็สองหกหนึ่งเก้า แต่ทีนี้ถามว่าแล้วถ้า sell ด้านบนนี่มันจะแบบมันจะลงยาวเลยไหมครับไปเป็นหน้า sell ระยะยาวไม่ได้ครับทองคำตอนนี้ขึ้นมาพร้อมปัจจัยสนับสนุนสองประการประการที่หนึ่งก็คือเรื่องของพื้นฐานข่าวสารประการที่สองคือเรื่องของเทคนิคเพราะฉะนั้นสินทรัพย์ใดๆก็ตามแต่ที่มีการขึ้นตามเทคนิคและข่าวสารเทรนที่มันเป็นอยู่มันก็จะเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆครับและจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเทรนถ้าไม่มีข่าวใหม่แจ้งเข้ามานะครับ สองถ้าเราอยากจะ sell อย่างปลอดภัยผมแนะนำแบบนี้ว่าเราจะต้องสังเกตให้ได้ว่าขา buy เนี่ยเขาจะเริ่มยอมแล้วจะเริ่มออกจากตลาดแล้วนะซึ่งหลักในการดูก็คือรอดูว่ามีแท่งเทียน time frame หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปไหมเช่น เอช โฟร์ หรือว่า เอช วัน ปิดตัวต่ำกว่า สองห้าเจ็ดเจ็ด ถ้าเกิดแท่งเทียนสีแดงต่อเนื่องหลายๆแท่งต่ำกว่า สองห้าเจ็ดเจ็ด อันนั้นแปลว่านักลงทุนเริ่ม sell ได้ มันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับคุณ ไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในตลาดการลงทุน แต่มันจะปลอดภัยและก็ เอส แอล น้อยครับ เพราะว่าถ้าเรา sell ตอนราคาทองต่ำกว่า สองห้าเจ็ดเจ็ด เราใช้ราคาเหนือ high ก่อนหน้าสักนิดหนึ่งนั่งจุดครับประมาณสัก สองห้าแปดเจ็ด ก็ได้ ก็จะบาดเจ็บแค่ประมาณพันจุด พันจุดนี่ถือว่าน้อยแล้วนะครับ ดังนั้นผมฝากไว้ด้วยนะ วิธีการ sell ที่แนะนำแนะนำว่ารอราคาปิดตัวต่ำกว่า สองห้าเจ็ด เจ็ด เกิดแท่งแดงสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนแล้วค่อย sell อันนี้เป็นวิธีการแนะนำส่วนวิธีการที่ไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าได้ราคาสวยก็คือไป sell ตามแนวต้านที่ผมร่างเอาไว้ให้นี้ที่ด้านบนครับนักลงทุนครับนี่คือการสรุปประเด็นทองคำของเราทั้งหมดเลยนะครับที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้ขอบพระคุณครับผม
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน Wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน ห้า นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ ห้า นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่ แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับ ในส่วนของการเทรดทุกครั้ง และมันมีเงินคืนกลับมาให้ วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิก ล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับและข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะตามอัตราส่วนครับและโบนัสถอนไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักจุดครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูกและก็ฟรี swap ด้วยและข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว Standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมากเจ็ดเหรียญต่อหลอตเลยถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงินเจ็ดเหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะส่วน Ultra Low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณสามเหรียญครับนี่คือความต่างกันเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับตรงนี้สำคัญมากมันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆพิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสามแค่นี้จบครับและนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับใช่ครับจบแล้วครับแค่นี้เลยครับเพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไปอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่าเอ๊ะเลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่ามันมีวิธีการตรวจสอบไหมมีสิครับวิธีการตรวจสอบง่ายมากโดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัสเอ่อตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณแปดสิบเหรียญร้อยเหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม